สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5IT ครับเวลาดีๆ1ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนนะครับก็มีเทคนิคในการใช้งานบน Windows 11 มาฝากกันครับกับการสร้างโฟลเดอร์ลัดนะครับบนเมนู Start ใน Windows 11 ครับจะสังเกตว่า Windows 11 เนี่ยเขาจะเน้นไปที่เมนู Start ใช่ไหมครับที่เปิดมาตรงกลาง จริงๆแล้วมันมีการสร้างโฟลเดอร์ลัดนะครับทำให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าการสร้างโฟลเดอร์ลัดนั้นทำยังไง ไปดูเลยครับ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนกันดีกว่านะครับในการสร้างโฟลเดอร์ลัดใน Windows 11 นะครับก่อนอื่นต้องบอกว่าจริงๆ แล้วจุดประสงค์หลักของตัว Windows 11 เนี่ยเขาพยายามให้เมนู Start เป็นเมนูหลักในการใช้งานนะครับซึ่งจะเห็นว่าเวลาเขาโชว์เนี่ยเขาจะบอกว่าพวกโฟลเดอร์ต่างๆเนี่ยจะไม่อยู่บนหน้าจอแล้วจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับแต่จริงๆเนี่ยพอเราใช้งานเนี่ยบางครั้งเราเลื่อนในส่วนของโปรแกรมหรืออะไรเงี้ยเราต้องการให้กดง่ายขึ้นทำยังไงนะครับเราสามารถตั้งค่าได้ง่ายๆเลยครับกดไปที่ Setting ครับเริ่มต้นนะครับให้กดไปที่ Setting นะครับแล้วกดไปที่ personalization นะครับก็คือการตั้งค่านะครับตรงนี้นะครับจากนั้นนะครับให้เรามาเลือกหัวข้อ start ครับนะครับ personalization นะครับกดมาที่ start นะครับ แล้วมาจะปรากฏคำว่า folder ครับตรงนี้แหละครับเป็นหัวข้อหลักที่เราวันนี้เชื่อมาคุยกันแล้วก็กดตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกโฟลเดอร์นะครับในการเข้าไปเปิดการใช้งานได้ง่ายขึ้นครับอย่างเช่นกด setting นะครับ folder explorer นะครับ document นะครับ download นะครับ music นะครับ picture นะครับ วิดีโอนะครับแล้วก็ network ด้วย แล้วก็ personalize folder ของเราด้วยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเราสามารถเปิดได้หมดนะครับ เปิดเสร็จแล้วทำอะไรเกิดขึ้นนะครับ กดปิดครับ ครับ เมื่อเราเปิดโฟลเดอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับ มาดูปุ่ม start เราครับ จะเปลี่ยนไปครับ กดไปที่ start ครับ นี่เลยครับที่เราจะพูดตรงนี้ ทั้งหมดนี่คือการเข้าไปที่โฟลเดอร์ใหม่ที่เราต้องการใช้งานครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่าเมนูหลักที่เป็น pin ของเขาเนี่ยนะครับ จะไม่มีโฟลเดอร์ในส่วนของอะไรครับ My Document Download ใช่ไหมครับ เราต้องกดไปที่โฟลเดอร์ Explorer ใช่ไหมครับ แต่ตรงนี้ง่ายมากเลยครับ กดไปที่ Document ครับ ก็เปิดมาที่โฟลเดอร์ Document ใช่ไหมครับ กดมาที่ในส่วนของ Download ครับ ก็เปิดมาที่โฟลเดอร์ Download ครับ แม้กระทั่งในส่วนเมื่อกี้ก็คือ Personalize Folder ของเรานะครับ ก็กดเข้าไปปุ๊บ ก็จะเป็นโฟลเดอร์รวมของเรา โฟลเดอร์รวมของเรานะครับ ที่เราใช้งานนะครับ แล้วก็อีกอันก็คือเรื่องของตัวการ setting ครับ บางทีเราอาจจะเปิดหน้าแอปอยู่แล้วเราต้องไม่ได้เห็นตัวฟังก์ชัน setting เรากดไปตรงนี้ก็ได้ครับ ก็จะเข้าไปในส่วนของหน้า setting ให้เลยทันที ตรงนี้แหละครับ เป็นส่วนหนึ่งที่แนะนำเลยครับว่าใครที่เริ่มใช้ Windows 11 เนี่ย ให้มาตั้งค่าโฟลเดอร์ลัดนะครับบนเมนู Start เพื่อให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นครับ ครับ อันนี้ก็คือเทคนิคในการสร้างโฟลเดอร์ลัดนะครับบนเมนู Start ใน Windows 11 ครับ ซึ่งบอกเลยครับว่าใครที่กำลังหัดใช้ Windows 11 นะครับ เป็นประโยชน์แน่นอนครับ เพราะว่าการเข้าใช้งานโฟลเดอร์ต่างๆ นั้นง่ายขึ้นสะดวกขึ้นครับ ผมเองก็นำมาใช้งานในชีวิตประจำวันแล้วนะครับ เอาละฮะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับ และต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตามครับ อยากสนับสนุนเราครับ ช่วยกดติดตาม Subscribe ครับ กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5IT ครับ